โอ้โหราคานี้คือวิ่งต่ำเลยเพราะว่าสภาพแบบเนี้ยมันโอ้โหผมจะบอกไงดีคือมันหายากมากแล้วนะตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นรถปลดป้ายมาก็จริงแต่บิวอัพแบบ 100% นะครับก็คือขับดีเลยเหมือนรถเก๋งปกติรถบ้านธรรมดาพร้อมใช้โอ้โห
สยามอินเตอร์การประมูลขนรถยึดขายทอดตลาดราคาถูกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์มาประมูลที่อยุธยาแล้ว พบกันกับรถยนต์กว่า 100 คัน วันแรก 19 มิถุนายน 2568 เริ่มประมูลเวลา 10:10 น.งานนี้อย่าให้พลาดสายมอเตอร์ไซค์รอติดตามได้เลย ถูกชัวร์พิกัดลานประมูลอยู่ติดกันกับ Global House อยุธยา ถนนเส้นเอเชียขาเข้ากรุงเทพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-119-7111 หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook สยามอินเตอร์การประมูล
ช่วงที่ผ่านมานี้นะครับก็มีสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับกับรถเก๋งปลดป้ายก็จะเป็นคันนี้เลยครับ Toyota Altis ในโฉมปี 03 แล้วต้องบอกว่าเขาจัดเต็มมาแล้วนะสำหรับเจ้าของเนาะคือปลดป้ายจัดเต็มเดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงครับ
มาเริ่มที่ตัวรถภายนอกก่อนเลยนะครับ ทำสีมาแล้วนะครับกับสีมาเรียบร้อยนะฮะของเดิมมันก็เป็นสีขาวเขียวนะครับนี่ก็ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวรถภายนอกโอเคฮะในระดับหนึ่งเลยจากที่ผมดูนะฮะแต่ว่าสีที่ทำมาเนี่ยเจ้าของก็ใช้งานอยู่พักหนึ่งนะครับอาจจะมีซีดบ้างเก่าบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าล้างหน่อยผมว่าโอเคนะฮะเนี่ย ตัวรถภายนอกจากที่ดูก็มี 80-90% นะครับ ถือว่าไม่แย่นะครับไม่แย่ ยางนะฮะก็โอเคอยู่นะครับดูไม่เก่าเท่าไหร่นะฮะ ตัวรถภายนอกก็ถือว่าใช้ได้นะครับอย่างที่บอกไปเนาะ 80-90% มีแน่นอนนะครับ หลังคาไม่มีผุไม่มีด่างนะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับฝากระโปรงหน้าไม่มีผุไม่มีด่าง มีไฟหน้าเหลืองนิดหน่อย <laughs> ดูจากโฉมแล้วคันนี้ก็น่าจะเป็นปี 03 นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ภาษีนะครับต่อแล้วทำแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องไปเก็บไปทำเพิ่มนะครับเบื้องต้นนะที่เจ้าของแจ้งมานะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะหนึ่งตำหนินะครับ เจ้าของแจ้งว่าตอนถอยเข้าไปนะครับมันก็ไปข่วนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีบุบหนักนะครับเป็นรอยถลอก นิดเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ย บานประตูโอเคฮะยังสนิทยังกึบอยู่ ดังนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทางด้านจุดนี้นะทางด้านภายในนะครับโอ้โหคันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะ เป็นกระจกมือหมุนแผงประตูโอเคครับแผงเดิมโรงงานนะครับประมาณนี้ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้นะมันไม่ได้บวมนะครับแล้วก็ไม่ได้ชำรุดนะ ด้านในค่อนข้างสะอาดนะครับคอนโซลดูสินะไม่แย่นะไม่แย่ดูสิครับ โอเคเลยนะครับเบาะด้านข้างคนขับแผงประตูทางด้านนั้นก็โอเคฮะ ยังเดิมอยู่นะครับไม่บวมไม่ฉีกนะครับ เบาะโอเคครับเบาะคนขับก็ตามนี้นะครับไม่มีขาดเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็นแกนตรงดึงลงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม Overdrive มาให้แค่นี้เอง ก็ตามสเปคนะฮะแท็กซี่ยุคเก่า <laughs> ประมาณนี้เป็นพวกแท็กซี่ประมาณ gen สัก gen 3 gen 4นะครับถ้าเป็นอัลติสโฉมนี้เนาะด้านหลังนะฮะห้องโดยสารด้านนี้โอ้โห ไม่แย่นะครับเนี่ย วิสะอาดอยู่นะฮะเนี่ย สะอาดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห นี่ฮะ เอานะสำหรับใครที่ถามกันเยอะๆทีๆนะครับสำหรับรถสเปคประมาณนี้นะครับรถเป็นพวกรถปลดป้าย นะครับเอาง่ายๆเป็นรถปลดป้ายและที่สำคัญคันนี้มีการบิวมาใหม่หมดแล้วนั่นหมายความว่ามันดีกว่าไม่ทำแน่นอนถ้าปลดป้ายมาแล้วขายเลยเนี่ยแล้วยังไม่ได้มีการบิวอัพพวกเครื่องยนต์นะครับภายในภายนอกพวกเนี้ยนะครับมันก็ไม่น่าซื้อนะแต่นี่คือทำมาแล้วดังนั้นดีกว่ายังไม่ทำแน่นอนนะครับดูดิโอ้โห ส่วนตัวผมชอบนะครับเนี่ย แผงประตูไม่แย่ติดอย่างเดียวตอนนี้นะครับคือกระจกมือหมุนเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะเบื้องต้นก่อนนะยังไม่ได้ลองขับนะครับ ถือว่าโอเคครับในงบประมาณหลักหมื่นคือซื้อไปจบแน่นอนนะเจ้าของแจ้งอย่างนั้นนะอันนี้ย้ำก่อนนะเจ้าของเขาแจ้งมาส่วนผมนะครับยังไม่ได้ลองขับยังไม่ได้เทสระบบใดๆ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะจุดนั้นนะฮะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก่อนทางด้านหลังนะครับ อุ้ย ก็โอเคนะ เดี๋ยวดูหลุมนะครับ หลุมด้านหลังโอเคครับมียางอะไหล่นะครับนี่แม่แรงอุปกรณ์ช่วยเหลือหลุมได้เดิมนะเนี่ย นะครับการันตีไม่มีจิ้มหลังนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับแก๊สถอดออกไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีถังแก๊สแล้วนะครับ ถอดออกเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าลงเล่มเรียบร้อยหรือยังนะครับก็ถ้าลงเล่มแล้วเคลียร์ทุกอย่างเอกสารตรงเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนี่ครับเอกสารตัวรถหน้าเล่มได้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมา ดูกันนะฮะ โอ้ หน้าเล่มนี่ลำดับที่4นะฮะเนี่ยลำดับที่4ถือว่าโอเคนะครับ เปลี่ยนมือน้อยมากนะครับน่าจะ เจ้าของน่าจะคนแรกเลยนะครับหมายถึงว่าที่เป็นนิติบุคคลนะครับที่เปลี่ยนมาเป็นนิติบุคคลจากบริษัทแท็กซี่นะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าของเดียวเลย หน้า18นะครับมีลง ลายลักษณ์อักษรไว้นะครับเปลี่ยนจากรถเดิมเลขที่ตืดๆลงกรรมสิทธิ์ปั๊บจากแท็กซี่นะเปลี่ยนมาเป็นนิติบุคคล ปุ๊บแล้วก็มีการยกเลิกนะครับเกี่ยวกับการใช้แก๊ส LPG นะครับโอเคมีการยกเลิกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีปัญหานะทางด้านหน้า18โอเคครับหน้า18 19ไม่มีปัญหาใดๆ ก็ตามนั้นนะครับนี่ฮะเล่มใหม่ๆเลย ก็จดลงเล่มแล้วเรียบร้อยในทุกๆอย่างนะครับดังนั้นเอกสารรถ คันนี้จัดว่าพร้อม 100% มาดูทางด้านเครื่องยนต์กันครับแล้วก็ห้องเครื่องอันดับแรกขอชมก่อนนะครับว่า ซุ้มนี่เดิมโรงงานนะครับเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมโรงงานนะครับคานหน้าได้เดิมโรงงานนะครับ คานล่างได้รูปไม่มีหักไม่มีงอนะครับ ได้เดิมโรงงานนะครับโอ้มีตำหนิโคมตรงนี้นะโคมไฟ นะฮะเก่าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับเพราะมันยังใช้งานได้อยู่ แก้มเกิมนี่คือเดิมๆเลย แล้วเครื่องยนต์ 3ZZ อ่ะ จัดว่า เป็นเครื่องยนต์ที่สุดยอดแห่งความอึดความเหนียวนะฮะ ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ signature เลยนะฮะคันนี้ โอ้โห นะหัวหมูโอเคครับ แม่ชักอยากลองขับแล้วดิคืออย่างนี้ก่อนนะครับใครที่ ชอบเครื่องสเปคนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยสเปคเนี่ยอึดเหนียวแล้วมีกำลังแรงม้าที่ค่อนข้างดีอัตราเร่งดีเลยนะฮะ โอเคเลยแหละนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าชักอยากจะลองละคันนี้ไมล์ 230,000 โลนะครับแล้วหน้าปัดเรือนไมล์อย่างเงี้ยใช้ได้ทุกจุดนะฮะดูดิ สวยด้วยนะครับก็ส่วนตัวมองว่าสวยแหละฮะโอ้โหติอีกเรื่องนึงนี่ครับ กระจกมองข้าง manual นะฮะ โอ้โหสตาร์ทติดทีเดียวโชะเชะ ไม่มีแบบจึกๆนะครับปึกปึกแอร์ เฮ้ยแอร์รอไม่นานนะเนี่ยคือโห ขนาดอากาศข้างนอกว่าร้อนๆนะครับแอร์นี่คือเปิดมานี่ โอ้ความเย็นแบบ ฉ่ำออกมาเลยอันนี้ <laughs> ไม่ได้พูดเกินจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย เฮ้ยแอร์มาแบบโอเคอะเฮ้ย เปิดมาก็เย็นแล้วหนาวเลยนะโอ้แล้วดูปรับแค่นี้เอง เบอร์2ปรับแค่นี้ วิทยุใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลอง test ก่อน น่าจะได้แหละไม่เอาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะไปลองขับกันดีกว่าเบื้องต้นก่อนนะครับตอนนี้นะ นี่หน้าปัดเดินใหม่ใช้ได้หมดนะครับแล้วก็แอร์ค่อนข้างเย็นเลยว่าแล้วก็ ไปที่เหลือไปลองขับกันครับแอบเสียดายเล็กน้อยนะครับจากที่ขับมาได้สักพักเนี่ยคือรถเขา ตอบโจทย์ทุกส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เนี่ยที่ทำมาใหม่โอ้โหอันนี้คือ ขับดีมากนะเป็นเครื่อง1,600ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะสำหรับเครื่องบล็อกนี้เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนนิ่มๆครบทุกเกียร์นะครับไม่มี delay หรือกระชากแล้วก็ เบรกก็คือปกตินะฮะไม่มีเสียงดังอีดเวลาที่เบรกนะครับก็คือปกติพร้อมใช้นะเบรกอยู่นึบเลยที่บอกว่าเสียดายนี่คือผมเสียดายตรงที่ว่ารถเขาจอดนานไปหน่อยนะครับคือรถไม่ได้ขับมาประมาณนิ่งๆนะประมาณ2ปีปีกว่าๆ2ปีนะฮะมันก็จะมีเสียงเกี่ยวกับโช้คอิดออดอิดออดประมาณเนี้ยแต่ก็มันไม่ได้หมายความว่ามันเสียนะครับแค่มันมีเสียงนะครับมันยังไม่ถึงขั้นเสียแล้วมันใช้ไม่ได้ก็เวลาเลี้ยวก็มีเสียงดังนิดหน่อยไม่ได้แรงมากนะครับเอาจริงมุมเลี้ยวยังคมอยู่จริงๆช่วงล่างผมว่าดีอยู่แหละนะฮะแค่มันมีเสียงแค่นั้นเองนะครับก็อยู่ที่พิจารณาแล้วกันเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะแบบ ลงรายละเอียดหรือรีวิวขนาดนั้นได้ในเชิงลึกได้เพราะมันต้องขึ้นห้อยนะครับแล้วเช็คอย่างละเอียดหมุนลงหมุนล้อนู่นนี่นั่นนะแต่อันนี้คือสันนิษฐานคือเกี่ยวกับโช้คแน่ๆละอย่างหนึ่งก็คือมันมีเสียงอัดแอดอัดแอดนะครับประมาณนี้เนาะเวลาที่มันเลี้ยวเบาๆอะไรเงี้ยนะฮะก็นี่แหละที่แอบเสียดายนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับตำหนิภายนอกก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้แบบบุบหนักชนใหญ่นะครับภายในก็โอเคครับสะอาดพร้อมใช้คอนโซลเบาะเบิกไม่มีขาดนะก็พร้อมใช้คือผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับอาจจะติอีกเรื่องนึงคือกระจกเนี่ยมันเป็นกระจกมือหมุนมันไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับเป็นกระจกมือหมุนก็นี่แหละฮะที่อีกหนึ่งจุดที่เสียดายนะครับถ้าเป็นกระจกไฟฟ้าโอ้โหราคานี้คือวิ่งต่ำเลยเพราะว่าสภาพแบบเนี้ยมัน โอ้โหผมจะบอกไงดีคือมันหายากมากแล้วนะตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นรถปลดป้ายมาก็จริงแต่บิวอัพแบบ 100% นะครับก็คือขับดีเลยเหมือนรถเก๋งปกติรถบ้านธรรมดาพร้อมใช้โอ้โหอันนี้ผมขับมาค่อนข้างนานนะฮะก็เพื่อจะได้เช็คระบบความร้อนต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่พบเจอปัญหาใดๆนะครับก็ขับได้ปกติเลยสรุปเลยละกันนะครับ บนราคาที่เจ้าของเปิดมา 48,000 บาทเนี่ยผมมองว่าถ้าได้สัก4ต้นนะครับ4กลางอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจะดีมากเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามันก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าตำหนิร้ายแรงใดๆขนาดนั้นนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่FC Fanpage หรือว่าผู้ชมผู้ฟังนะครับจะตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับบนงบเท่านี้นะฮะ